คนก็เลยไปเข้าใจผิดเลยว่าเอาอาเทศนาเป็นสาไปเลย
ลืมไปเลย
อาเทศะเป็นโสไปเลย อาเทศสมิงเป็นสิไปเลย ไม่ใช่อย่างนั้นนะ อันนั้นเราพูดรวม เราพูดรวบ นาไม่ได้เป็นสาโดยตรงนะ จากนาเป็นอา แล้วก็ลงสาอาคมจึงเป็นสานะ สะก็ไม่ได้เป็นโสโดยตรง สมิงก็ไม่ได้เป็นสิโดยตรงนะ มีการอาเทศสะเป็นโอก่อน มีการอาเทศสมิงเป็นอีก่อน แล้วค่อยลงสะอาคม นั้นตำแหน่งสวิภัตติมันก็จะมีมนะโสเพิ่มเข้ามา ตำแหน่งสมิงวิภัตติมันก็จะมีมนะสิเพิ่มเข้ามา แต่ภาษาที่เราพูดกันนะ ได้ยินบ่อยมากเลย นาเป็นสา จะเป็นโส สมิงเป็นสิ คนฟังก็จำอย่างนี้เลย นาเป็นสาแปลว่าอาเทศ นาวิภัตติเป็นสาไหนอ่ะ สูตรไหนอ่ะ บอกมาสิ นาเป็นสาซะที่ไหนอ่ะ นาเป็นอา แล้วลงสาอาคม สะเป็นโสที่ไหนอ่ะ มีไหมเนี่ย ไม่มี มันมีแต่สะเป็นโอ ในสูตรว่าสัสสะโจ เดี๋ยวเขามีบอก แล้วก็สมิงเป็นสีซะที่ไหน มีแต่สมิงเป็นอี แล้วค่อยลงสาอาคม นะ อันนี้สังเกตไว้นะ สังเกตไว้ มันมีหลายๆศัพท์ที่เรานึกว่ามันใช่นะ แต่มันไม่ใช่ เพราะมันไม่ตรงประเด็นอะไรเลย ไม่มีหลักฐาน ไม่มีที่มาที่ชัดเจนถูกต้องเลยอ่ะ ศัพท์เหล่านั้นใช้ไม่ได้นะ เราเอาไปใช้ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ไปว่าเขาว่าใช้ไม่ได้ นำไปใช้ไม่ได้ แล้วมันก็มีอีกศัพท์หนึ่งเนี่ย อาตมาสักวันหนึ่งจะต้องถามในที่ประชุมใหญ่นะ เล็กๆนี่ไม่ถามนะ มันมีอยู่ศัพท์หนึ่งเขาใช้กันเป็นทางการแล้วนะตอนนี้นะ แต่อาตมาพูดไปเนี่ยมันต้องมีคนได้ยินแล้ว มีคนสะดุ้งสะดุ้งบ้าง สัททาวิเสส เขาใช้คำนี้เลยนะ โยมสรณคมเคยได้ยินกับเขาป่ะ
ได้ยิน
เคยค่ะ
แปลว่าอะไร
ได้ยินแต่ผมไม่ทราบแต่มันเป็นชื่อคัมภีร์ที่ว่าเราต้องเรียนใช่ไหมมันมีอยู่สี่จุดอะไร
ไม่ได้ถามอย่างนั้น แล้วก็ไม่ได้ให้พูดอย่างนั้นด้วย ให้ตอบมาว่าไอ้สัททาวิเสสแปลว่าอะไร
เดาๆมันหมายถึงศัพท์อะไรสักอย่างผมไม่ทราบความหมายนะครับ
ศรัทธาเยี่ยมที่สุด
ความวิเศษของศัพท์อะไรสักอย่าง
อาตมาได้เห็นคำนี้ได้ยินคำนี้ปุ๊บเก็ตทันทีเลยตายเลย มันเกิดมาจากคนที่ไม่รู้ภาษาอย่างแท้จริง ไม่รู้ภาษาอย่างแท้จริงก็มั่วๆ ไอ้คนที่ไม่รู้เลยก็มึนๆไง เอาส่งมาก็รับไปก่อน นะ ทีละแก้วทีละขวดนะโยมสมจิตนะ ส่งมาก็รับไปก่อน ดื่มไปดื่มมาเมา
อยากฟังพระอาจารย์อธิบายอีกรอบเจ้าค่ะ
ติดเลย ศรัทธาอีกรอบหนึ่งแปลว่าเคยแล้ว
ไม่ได้ ได้ยินพระอาจารย์บอกลืม
ความจริงต้นฉบับมันคือภาษาเมียนมา ศัพท์เนี้ย เขาเรียกว่า ตัทธาจี ตัทธาจีเนี่ยมันเป็นชื่อของ ไวยากรณ์ใหญ่ถ้าแปลเป็นไทยมันต้องแปลว่าไวยากรณ์ใหญ่ก็คือบาลีใหญ่ แล้วก็ชื่อนี้เนี่ยมันเป็นชื่อของเฉพาะ คัมภีร์กัจจายนะ ไม่ใช่คัมภีร์ปทลุมสิทธิและคัมภีร์อื่นเลย ที่ประเทศเมียนมาเนี่ยคำว่าตัทธาจีเนี่ย ที่เรามาแปลงเป็นไทยกันว่าสัททาวิเสสนี่แหละมาจากคำนี้ ก็เลยทำให้เก็ตทันทีว่าคนที่แปลภาษานี้มาเป็นภาษาไทยแล้วใช้กันจนถึงทุกวันนี้ค่อนข้างจะเป็นทางการแล้วเสียด้วยเนี่ย เขาเข้าใจผิดเพราะเขาไม่เข้าใจถึงความเป็นจริงว่า ชื่อนี้มันหมายถึงอะไร ตัทธาในสำนวนเมียนมาที่เขาใช้เนี่ยแปลว่าไวยากรณ์ จีเนี่ยแปลว่าใหญ่ ไม่ได้แปลว่าวิเศษ ไม่ทราบว่าคนแปลคนแรกเป็นใครนะ มันเป็นอะไรที่ เราปล่อยไว้ไม่ได้เพราะมันผิดอยู่ มันผิดอยู่ ยังมีอีกนะ <laughs> ที่เขาแปลมาจากภาษาเมียนมาแล้วมันไม่ใช่อ่ะ มีอีก แล้ววันข้างหน้ามีโอกาสจะพูดให้ฟังนะ ดังนั้นสัททาวิเสส จึงไม่ใช่ชื่อที่เขาเอามาใช้จนถึงทุกวันนี้ ซึ่งที่เขาใช้กันถึงทุกวันนี้สัททาวิเสสเนี่ยเขาใช้ในนามเป็นชื่อของกลุ่มคัมภีร์ที่นอกจากพระไตรปิฎกถันขาฎีกาอนุฎีกาโยชนาประมาณว่าคัมภีร์ใหม่ อาตมาเนี่ยเดี๋ยวไม่นานนี่แหละว่าจะถาม แปลว่าอะไร แล้วก็จะไม่ใช้เหมือนเขา เพราะมันผิดอยู่ไงไปใช้ทำไม
อาจารย์แปลผิดอย่างนี้ตกนรกไหม
อะไรนะ
ตกนรกไหมเจ้าคะ
แปลผิดมันตกนรกไหมจ๊ะ
แปลอะไรผิดอ่ะ
แปลบาลีผิดนะ
เขาไม่ได้แปลบาลีผิดเขาแปลชื่อผิด
เอาแปลชื่อนะคะ
ไปกล่าวหาก็ตกนรกได้ไง เขาแปลชื่อผิดไม่ได้แปลบาลีผิด
ก็นั่นที่เจ้าค่ะ
เขาแปลชื่อผิด
ก็นั่นสิคะก็ทำให้คนอื่น
ก็นั่นแหละสิมันไม่ใช่บาลีไง
ก็ทำให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดตามเนี่ย
มันไม่เกี่ยวกับพระไตรปิฎกเลยอันเนี้ย
ไม่
เกี่ยวแต่ไวยากรณ์
ได้ทำให้คน
ไม่ได้เกี่ยวกัน
เสียหายอะไร
ไม่ได้แปลคำของพระเจ้าผิดคนละเรื่อง มันเป็นชื่อที่เขาแปลชื่อเนี่ยผิด ทำให้คนเข้าใจผิดไปแปลเป็นสัททาวิเสสตายแล้ว ศรัทธาคืออะไรเขายังแปลไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เราเลื่อมใส เลื่อมใส
คนละคำกันอันนั้นทอธงอันนี้ทอทหาร
อ๋อ
นี่ก็ยังไม่รู้เรื่องก็จะแปลผิดอีกแล้วเนี่ย ได้ยินคำว่าศรัทธาไม่ได้กันใช่ไหม ทอทหารสองตัว ไปถามเนี่ยเขายังไม่รู้เลยว่าคืออะไรนะ สัทธะภาษาบาลีไม่ใช่ศรัทธาด้วย
ค่ะ
มันเพี้ยนกันมาถ้าอาตมาจับจุดไม่ผิดเนี่ยคือถูกเลยเนี่ยนะอาตมาสามารถรู้เลยว่าตั้งแต่ยุคไหนรู้เลย ไม่มีใครไปติไปติงไปวิพากษ์วิจารณ์ไปตั้งคำถามแบบนี้นะ มีอีกนะมีอีก มีอีก เอาแค่นี้ก่อนนะพอเป็นน้ำจิ้มนะ
สาธุเจ้าค่ะ
เดี๋ยวมีอีก เจอก็ต้องเอามาเป็นข้อมูลไว้ เกี่ยวกับวาศัพท์เนี่ยมันเหมือนกันทุกสูตรนะ ทุกสูตรทุกหลักการ อาตมาแปลวาศัพท์ว่าไง
เป็นอนิจจวิธี
อนิจจวิธิจบเลย จบ ประเด็นเลย
พระอาจารย์เจ้าค่ะเขาบอกว่าวัตถิตาวิภาสา
ก็ใช่ไง
อ๋อ
ก็ใช่ไง เพราะที่แต่วาวิภาษาเนี่ยมันคือสามหลักการใช่ไหม สามหลักการ ในสามหลักการเนี่ย มันอยู่ที่ว่า หลักการนั้นเนี่ยพอใส่วาศัพท์เข้ามาแล้ว มันบอกว่าไม่มี ถ้ามันบอกว่าไม่มีนั่นคืออสันตวิธิ แต่อย่างเช่นสูตรนี้มันไม่ได้บอกว่าไม่มีมันบอกว่ามีเพิ่ม จากเดิมคือมเนนะเหมือนปุริเสนะแล้วมันเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งเป็นมนสาเงี้ย
อ๋อ
มันทำให้ ความเป็นนิจจวิธิคือการอาเทศนาเป็นเอนะด้วยสูตรว่าอโตเนนะซึ่งมันเป็นนิจจวิธินะ พอมีมนสาเพิ่มเข้ามาปุ๊บเนี่ยจากมเนนะที่เป็นนิจจวิธิก็กลายมาเป็นอนิจจวิธินี่คือความเป็นอนิจจวิธิไม่ใช่ไม่แน่นอนนะ อย่าไปแปลว่าไม่แน่นอนเด็ดขาดนะ เดี๋ยวมันจะมีคนถามว่าตกลงจะให้อาเทศหรือไม่อาเทศเนี่ยที่บอกว่าไม่แน่นอนเนี่ย ตอบเขาว่าไง
อาเทศบ้างไม่อาเทศบ้าง
อาเทศก็มีไม่อาเทศก็มี
ตามอุทาหรณ์มีพระบาลี
มีทั้งอาเทศและ
ไม่
ไม่อาเทศอาเทศบ้างไม่อาเทศบ้างมันบ้างบ้างยังไงไม่ทราบนะ โยมสมจิต ไม่ตกนรกเลย อาเทศบ้างไม่อาเทศบ้างเนี่ยตกไหม ไม่ตกเพื่อนกันก็ไม่ให้ตก เราต้องเข้าใจหลักการมันนะ